หลังเกมจบเกมมาให้กำลังใจทีมชาติไทยครับไทย 1 เกาหลีใต้ 4 มาแพ้ขาดตอนนาทีที่ประมาณ 80 กว่าแล้วครับถือว่าพัฒนากว่าตอนเจอญี่ปุ่นพอสมควรมีวิธีการที่จะโต้กลับที่สังเกตเห็นวันนี้ถ้าเราสามารถเอาฟุตบอลขึ้นไปในแดนเกาหลีใต้ได้เกาหลีใต้ก็ตั้งรับนะมีอยู่ช่วงหนึ่งเกาหลีใต้มีทั้งความใหญ่ความเร็วทุกอย่างมัน physical มันเยอะกว่าเราไปหมดเลยก็ต้องชมครับวันนี้ก็ถือว่าใจสู้ไล่บี้ไล่ press ตั้งแต่นาทีแรกแล้วผมก็ยังคิดอยู่เลยจบครึ่งแรกเราจะหมดไหมจริงๆเราก็สู้นะมาหมดตอน80กว่าแล้วก็ถือว่าเราใช้พลังเยอะกว่าเขาเพราะว่าเราตัวเล็กกว่าเขาแล้วก็ความแข็งแกร่งน้อยกว่าเขาแต่เราใจสู้ครับก็ให้กำลังใจครับก็ไปพัฒนากันต่อครับเราก็ยังห่างเขาอยู่วันนี้เราโดนลูกคอสเยอะมากก็ถือว่าก็ต้องไปแก้ไขเรื่องร่างกายเรื่องความเร็วเรื่องทุกเรื่องก็ต้องพัฒนาแหละครับก็ให้กำลังใจกันสู้ต่อไปครับฟุตบอลทีมชาติไทยก็ยังไงก็เชียร์ครับทีมชาติไทยไปดูคอมเมนต์กันหน่อยอีกเรื่องนึงที่เป็นปัญหาสำหรับผมก็คือเราต้องเอาคนที่อายุเต็มๆมาเลยเกาหลีใต้เนี่ยเขาละเอียดมากคือเราต้องละเอียดถึงขั้นที่ว่าเราต้องเอาเด็กไม่ต้องเผื่ออนาคตละครับเพราะว่าแต่ละรุ่นมันก็มีให้ใช้ความหมายคือเด็กรุ่น U20 เราก็ต้องเอา U20 มาจริงๆเวลากระดูกมันอายุห่างกันแค่ปีเดียวมันก็มีผลครับมันก็จะพัฒนาไปห่างกันปีนึงนะครับเกาหลีใต้เขาขนาดเขาละเอียดถึงขั้นที่ว่าอายุยังไม่ถึงยังไม่ต้องขึ้นทีมชาติไทยเราหวังว่าคิดว่าจะให้เด็กรุ่น U17 มาเล่น U20 เพื่อพัฒนาอ้าว แล้วเราจะเสียเปรียบเขาไหมถ้าสมมติว่าถ้าเราเอา U17 มาสู้ U20 อย่างเงี้ยครับงั้นคือรุ่น U17 มันเดี๋ยวมันก็พัฒนาถ้าเก่งจริงมันก็พัฒนาขึ้นไป 18 19 20 เดี๋ยวมันก็มีแต่ละชุดผ่านไปครับเราหวังว่าเราจะพัฒนาไปในอนาคตแต่อย่าลืมนะว่าเราต้องไปสู้กับคนที่เขาพัฒนาแล้วเราก็ต้องเอารุ่นนี้แหละครับเอารุ่นเดียวกันนี่แหละมาสู้เพราะจะเอาเด็กมาสู้แล้วเราก็จะมาบอกว่าเราอายุน้อยกว่าซึ่ง <laughs> เขาไม่มีในกติกาเรามาแพ้แล้วเราก็จะมาบอกว่าเราแพ้เพราะว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยเรามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มองโลกในความเป็นจริงมากกว่ายังไงก็เชียร์ครับทีมชาติไทยสู้ๆไปดูคอมเมนต์หลังเกมกันหน่อยครับพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาพัฒนาบอลเร็วกว่าเราส่วนเรายังตามหลังเขาอยู่20 ปีชิงบ๊วยมันแน่ๆครับพี่แสงเทียนบอกว่าไทยพัฒนาแล้วแต่เขาก็หนีไปไกลลิบไทยเจอเกาหลีญี่ปุ่นก็เหมือนไทยเตะกับติมอร์นั่นแหละเป็นกำลังใจให้น้องๆสู้เต็มที่ได้เท่านี้จริงๆมีโพสต์บอกชุดใหญ่อิชิยังโดน 0-5 โดนญี่ปุ่น 0-5 โดนเกาหลีใต้ 3 ลูกมาตรฐานต่างจริงๆยอมรับอันนี้มีโพสต์เรื่อง U20 บอกเป็นเส้นอะไรพวกนี้นะแต่ ต้องรู้นะว่าสมาคมโอนให้เขาเองยุคโน้นเนาะพี่คนนี้บอกเชียร์แหละผมก็เชียร์จากสโมสรทำสมาคมทำสิ่งที่เป็นเหมือนกันมาตลอดคือทุกชุดเล่นเปาะแปะแบบนี้วิ่งช้าจ่ายช้าคิดช้าเทคนิคไม่ดีคืนหลังคืนหลังและขึ้นเกมไม่ได้เอาแซ่เลยไม่โอครับไปดูตารางครับเกาหลีใต้แข่ง2นัด6แต้มลูกได้เสีย4บวก4ญี่ปุ่นแข่ง2 4แต้มซีเรียอยู่ที่3มี1แต้มเสมอญี่ปุ่นได้นัดต่อไปไทยก็เจอซีเรียเนาะไทยก็2นัด0แต้มลบ6มีคนถามว่าชุดนี้คือชุดที่ดีที่สุดแล้วหรือครับผมก็จะพยายามอ่านในคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเนาะเราต้องพัฒนาจริงๆแล้วแบบฉบับจริงๆที่ไม่ต้องมาอ้างหลังแพ้ทุกปีทุกครั้งเราก็พัฒนาแล้วแต่เขาพัฒนาไปไกลลิบเลยทำไมทีมชาติเราเวลาแข่งบอลเอเชียแบบนี้โดนตบเป็นว่าเล่นเลยอันนี้คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งครับสำหรับผมเฉยๆนะเล่นกับญี่ปุ่นเกาหลีช่วงเวลานี้ไม่มีทางสู้เขาได้เพราะญี่ปุ่นเกาหลีเขาไปไกลไกลจากเรามากอันนี้มาให้กำลังใจกันเนาะคอมเมนต์นี้บอกไม่มีอะไรต้องเสียใจน้องๆทำเต็มที่แล้วกลับมาพัฒนากันใหม่ค่ะวิเคราะห์กันแบบองค์รวมทั้งระบบเลยว่าต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขตรงไหนบ้างเพื่อที่เราจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียให้ได้สู้กันต่อไปยังเป็นกำลังใจและเชียร์เสมอค่ะคอมเมนต์นี้บอกว่าโดนเปิดบอลเท่ากับโดนจุดโทษก็มีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโมเดลนี้เลิกล้มเถอะคอมเมนต์นี้บอกได้ประสบการณ์คำนี้พูดมาเป็น100 ปีอันนี้ขำๆเนาะคอมเมนต์นี้บอกว่าจีนอเมริกาเก่งทุกอย่างยกเว้นฟุตบอลประเทศเราก็คงอย่างนั้นน่าจะไม่เหมาะกับกีฬาฟุตบอลแหละคอมเมนต์สุดท้ายครับผมก็จะได้คุยเรื่องนี้ด้วยก้าวข้ามอาเซียนให้ได้ก่อนจริงครับเรายังก้าวข้ามอาเซียนไม่ได้เลยเราต้องถล่มพวกอาเซียนเนี่ยเหมือนที่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นถล่มเราก่อนก็ขอบคุณก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะยังไงก็เชียร์ครับทีมชาติไทยแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องๆทุกคนสมาคมแล้วก็ทีมชาติทุกๆชุดเชียร์กันต่อไป